เลือกโคไป
สำบายดีพี่น้อง เปิดมากกระ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนน้องน้ำตำสมุนไพร
สมุนไพรข่าแล้วก็กระเทียมแล้วก็หัวสิงไค
ลงไปเลยพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เราจะมาอบ
อาซิมาอบ
อบ
อกไก่สมุนไพร
หรือว่าต้มใส่น้ำหน่อยๆแล้วก็อบไว้ให้มันเปื่อยๆนะนี่พี่น้อง
แม่นอันนี้ถามโยกลงกับพอดี
อบไก่สมุนไพรวันนี้อืม
นี่ สมุนไพรฮะ หอมเลยใบมะกรูดหลายอย่างพี่น้องจ้ะ
ปิดไว้เลย
ยังพัน
ยังก็บอกให้นี่นี่
ผล
เปื่อยโก้ปุกตาเฮา
แล้วแหละ มาแต่ใส่
อืมแม่เปื่อย
น้องเนยกระถากินพี่น้องเลยยังพันอยู่นะ
ไปดิปะลุงดู
แต่ให้พอมาส่ง
สบายดีป่าลุง
เพิ่นมีโคมบ่ยากแต่เครื่องท่ามันก็แล่นรีบๆเขาเดียวก็ฮอด
ค่ะ อืม ปรุง
กำลังปรุงครับ
ใส่ปลาร้าจักหน่อยบ่
จำปา
ใส่อยู่บ่
ไหน
ปลาเรียบร้อยนะพี่น้องปิดไว้แล้วปรุงอย่างลงไป
อือหืออกไก่ของเฮาพี่น้องเอ้ยใส่มะเล่นใส่ใบมะขามใส่หัวซิงไค
แล้วก็ปิดไว้แล้ว
ใบมะกรูดข่าจ้ากระเทียม แล้วเราสิบ่ต่างต่างแต่เก่าเนาะ ก็แม่นเฮ็ดผิดสูตรพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิเอาปลาแดกมาใส่แต่มันบ่แม่นใส่เป็นแนวใส่ปลาแดกเนาะใส่แค่ผงชูรสแล้วก็ เกลือนิดหน่อยแล้วก็ น้ำปลานะจ๊ะ
ก็มีรสดีนะใส่รสดีหน่อย
แม่นใส่รสดีก็ได้แต่ว่าเรา
แต่ว่ารสดีเราเบิดก่อน
บ่มี แม่น <laughs> เด็กๆกินสุกหลาย เราก็ลืมซื้อมา
ก็เลยเบิดซะ
อ่ะมาซิมจ้ะพี่น้องซิมน้ำแกงมา แซ่บๆได้ อืม นัวนัว เป็นว่าฮกไปจ้ะ <laughs> ถ้าเบิ่งตอน เนื้อมันสุกพี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวอบไว้พี่น้องให้มัน เปื่อยๆอย่างน้อยจังกิน
สุกแล้วเรียบร้อยแล้ว อกไก่เฮากะ สีสันและหน้าตาน่ารับประทานบ่พี่น้อง โอ้ยนายเอ้ย
หานอนจังยังไง ตับมันมีบ่
บอกไก่บ่มีตับ
นี่นี่ขนมเลย
ถ้าจะกินตีมัน
อ่ะพ่อ มาเด้อพี่น้องเด้อพร้อมเสิร์ฟจ้า
ถ้าจะกินที่ไหน
อกไก่จ้ะ
มากินกันเถอะเมื่อนะ
กันนังกล่องนะ
มาพักผ่อน
เลียมือเลียเตีย มากะสิไปคคำ นี่
จะกล่องยังเดียวเลย
นี่นี่ จุบมันได้
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง
ตัวแม่เพิ่นยังเพิ่นสิกินน้ำลังเพิ่นว่ะ
มันบ่เห็นเจ้าที่เงี้ยมาอีก
เอากันเลยกินก่อนพี่น้องเอ้ย
มาพี่นะเงี้ยมาอีกนะ
ตู้เย็นก็
เอา
จิ้ม เอากินจิ้มนอกก็ได้ครับ
ฮะนี่เลยจกไป
เออ ฮะกิน
จกกันเลย
ไปก็ได้ ไปทางไหนเอาเยื่อก็ได้ดอกเนี่ย
เข้า
อ้าวนี่ ไปก็ได้
เออ น้องเนย มาได้พี่น้องอบไก่
อบ
ทำไมไปกินน้ำล้างเขายังเบิ่งหนังกันเนาะ
ไก่
เอาแบบ
มาจ้ะ
มัน เลิกแล้วพี่น้อง
เพื่ออบเนาะเสียเวลา
ที่
นี่จับมัน เอ๊ะ
เออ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 
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาเด้อพี่น้องเด้อกินอบไก่น้ำกันแซ่บๆน้ำกัน
ยังเหาะๆหน่อยด้วยหน่อย
หอยากปรุง
แซ่บอยู่
แซ่บ
เลย
แล้วมาเสียผักตัวเนี่ย
อืม
กินแล้วให้ไพ่มาส่ง
ให้ไม่ง่ำ
เอง ส่งว่านี่ เวียดหัวตัวกันยังเคยคมหลงแล้ว ไม่น่าไก่ไก่
อ่าส่งหัดคอของมาเด้อ โอเคป่ะ
อืม
เดี๋ยวแล้วอยากนำ คือไปโค้ง
หรือไปโคม
อืม คือมานั่งถึงเราเลยเหรอ
ข้าวก็เขา กินไก่
อยากป่ะ มีตับมัน โอ้
ไหนนะ
ให้กินกระจับ
หืม
นั่น อ่ะไอ้พวกนี้เมียเมียอยากกินกระจับ เนี่ยมันยัง
อืม
แบบเนาะ
ข้าเขียว
เนี่ย เจ้างามพันนะ เปื่อยผักเลย
เอามากินนะมันจะเกิดไปอยู่
เปิดมาครับ
เป็นละแก้ว
ถ้าสุมาเลยเนาะ
บวงไม่ใช่เบิด
บอกมือสิ
อืม
ครูก็อยู่ที่นะ ไปใช่หรอเป็นขั้นไหน
อืม
เออ
อะไรอ่ะ
เพราะมันหลังจาก
บ่ได้คำแล้วก็ล่มแล้ว โคตรโพ
ลมหนาวนะ
ลมนะ กลับมาลม
มีแต่ตูดใจ มีแต่ตูดใจ
สดแจ่วก่อน
อืมนะคะ มันบ่ซาใจ คนมันมีให้กินด้วย
ดูแล้ว
กดมัน
แซ่บไหมหน่อย
กดมันนี่กดมัน
เรียกว่าซี่ก็จะซี่จะจำกว่า
ให้กด ก็อยากขึ้นแบบกดมัน
ดู
มันกด
อืม
ให้กินแหลกจ้าถ้าโปรแกรมก็ไม่นำให้อยากกินแหลกค่ะ เรื่องนั้นค่ะ
อืม โดย
เขาดู พอแล้วมันจำเจ๋วเนี่ย
อืม
มากินเอง ไม่เคยกินละ
หลายกดเนี้ย
อืม
อื
อร่อยมากเนาะ
ม
อืม
สมุนไพรเนาะ
อบสมุนไพรอ่ะ ให้กินมานานแล้ว
อืมตกใจ นี่
อืม
นี่นี่กิน
อืม ขนม อืม
อืมแซ่บเนาะ แซ่บสุดๆเลย
อืมอืม
ใส่มันมัน ใส่มันใส่มัน
น้ำกิน อืม
อืมกินเบิดซะ
ไข่แล้ว น้ำแบบกินไข่บ้าง
โลนอน
มันอบอันนี้มันจะเปื่อยกว่านี้เลยเอาไป มันเดิกแน่
อืม
แต่ว่าจะมันก็กินได้แล้วเปื่อย
ใครก็อบแดงมาดีแล้ว
<laughs> เป็นตายอ่ะ
มีแดงมีเลือดก็ได้
เอาบ่กินกินเอาเลย อืมอืม จับบ่ได้
ก็จำน้ำมันก็แซ่บเลยเดี๋ยวใบมะขามอ่อนค่ะอืม
มาบดด้วย
อืม
เอาเรียกมาบด แล้วก็ดู
เอาไว้เด้อ
กดดู
ดู แหงไม่เกี่ยงปะมันมีกลิ่น
อืม ไม่เอา
อืม
อีกมัน
เดี๋ยวมาเออ
ไม่อิ่มก่อนนะ
พอแล้ว
ไปแล้ว
อืมเอากินมัน
ได้เลยพี่น้องเว้ย พอดีอิ่มพอดีเลย
กินข้าวเลิกเลยจักหน่อย
วันนี้กินข้าวเด็ก เมื่อกับเด็กแต่ว่า
เออเออ ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้
แม่นดอก
อืม
มือจี้เอาไว้เจ้า
ขันเอง
ไปเลยพี่น้องเว้ย
อืม
บ๊ายบายไปลุง
ไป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 
สบายดีพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วแล้วป่าลุงเราก็สิมาส่งน้องเนยกลับเถียงนากันจ้าพี่น้องเอ้ย
บุญแล้วฉันจะนอนเลย
โอ้มันค่ำลูกปะ ไปย่างดีๆย่างดีๆเงี่ยงทางว่าเฮ็ดเลอะๆแหละๆเงี่ยงทางให้ยันเหยียบงูนี่ มาส่งเพิ่นฮอดเถียงพู้นแหละมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่านางมีอาวุธดูนี่น้อยนี่ แต่หลายคนก็ถามว่าน้องเนยจักขวบ ประมาณสี่ปีนี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเถียงอะลูก
เจ้าว่าเขาโกรธวันหยัง
อีว่าเกิดวันหยังซะ
ถ้ากับบุ้งมันแม่เขาแหละ
น่ะ
มันชุกวันเสาร์ ท่านแผล
ฮะ
ท่านแผล
เออเกิดวันหาบ่
วันเสาร์
เนยบ่ฮู้จักวันเกิดแล้วแม่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง
แม่เขาเกิดวัน วันวันพฤหัสจ้ะ
โดย และเดินทางกลับเถียงนาน้องเนยใกล้สิฮอดแล้ว
เฮ้ยว่าไก่เหยียบตา
บ้านน้องเนยก็ใกล้ๆเถียงนาเฮานี่แหละ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละน้องเอ้ย
เนี่ยให้บอกเขาเห็นเรื่อง
อืมเห็นแล้วเห็นเถียงดอยแล้วก็ย่าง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  อ่า เดินทางกลับไปส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮอดเถียงนาเพิ่นให้เพิ่นเห็นเถียงอย่างปลอดภัยเฮาก็กลับบ้านเฮาก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า น้ำสิล่มนะ